ดีสำหรับท่าน FC ท่านลูกค้าใจดีค่ะ EP 26-67 ในวันนี้ค่ะ รู้สึกว่า โอ้ช่างรัน ดิฉันลืม
วันนี้ยืนรอ
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะคะช่างรันคะ
วันที่4
เดือน
กุมภาวันแห่งความรัก
ค่ะ วันนี้เป็นวันเกิดช่างอรันใช่ไหมล่ะ
<laughs> ใช่ครับ
Happy Birthday ค่ะช่างอรันคะ
วันนี้ birthday
กี่ขวบแล้วคะเนี่ย
บอกไม่ได้ออกสื่อบอกไม่ได้ออกสื่อ
<laughs> เขิน อาย เอ๊ะแล้วเป็นยังไงในแสงหายหายมืดมืดหายหายในช่างอรันดิฉันไม่เข้าใจ
ก็ขยับไปเรื่อยๆ
เออขยับไปเรื่อยๆเพราะว่า
มันเป็นเทคแสงมันวิบวับวิบวับ
นะ ไม่หรอก มาช่างอรันคะ
นะครับ
Happy Birthday ค่ะ
เนื่องจากวันนี้Happy Birthday
Happy Birthday ช่างอรันค่ะ
ผมก็เลยแกะกุมาหนึ่งชิ้น เพราะว่า
หมดแล้วใช่ไหม
ไม่มีตังค์ birthday
อ้าว
<laughs> ไม่มีตังค์ซื้อเค้ก
อ้าว
ไม่มีตังค์ซื้อเค้กเลี้ยงภรรยากับเลี้ยงลูก
โอ้ดิฉันไม่ชอบกินเค้กค่ะ
<laughs> นี่นะครับ เริ่มแกะกุทีละชิ้นทีละชิ้นแล้วครับ นี่
มาโชว์ก่อน เหล็กอะไรคะเนี่ย
N695 ครับ
ซองสวยจังเลย งานไม่ได้ผ่านการใช้นะคะ
งานใหม่
ทำเก็บไว้
งานเก็บอย่างเดียว
นะคะ
ช่างทำเสร็จก็เก็บครับ อันไหนถูกใจก็เก็บไว้ก่อน
แต่พอเริ่ม Happy Birthday หิวหิวก็มาขายใช่ไหม
ก็ถ้าหิวหิวก็ค่อยทยอยครับ
ค่ะ ราคาดั้งเดิมค่ะ
ราคาเดิมๆ
ถ้าว่าเมื่อก่อนขาย
เมื่อก่อนผมทำขายเล่มนี้อยู่ 12,500 ครับ
500 บาท
แต่ตอนนั้นมีคนถามนะครับ ผมก็จะขายอยู่ 12,500 บาท
ค่ะแต่พอดีไม่ขาย
นะครับ แต่วันนี้ ผม ให้ไปเลยครับ 50%
6,500ประมาณนั้นนะคะ 6,500 ประมาณนั้น
6,500
คราวนี้แต่เนื่องจากว่าเป็น Happy Birthday ใช่ร้านดิฉันไม่ขาย ฉันจะขายอยู่ที่
เดี๋ยว
5,550
birthday ฉัน birthday ฉัน
เอาเหรอ
birthday ฉัน
Birthday คุณแต่ดิฉันเป็นคน
คุณต้องเป็นคนเพิ่มให้ฉันดิ
ก็ดิฉัน Happy Birthday ฮะเหรอ
ไม่ใช่คุณไปลด
หน้าดิฉันพูดไปแล้วอ่ะ ก็พิเศษไงเนื่องจาก Happy Birthday ไง ก็ลดไปอีกไง ลดแล้วก็ลดอีกไง
<laughs> ลดเนื่องจาก
เข้าใจผิดไหมเนี่ย
Happy Birthday อีกใช่ไหม 50% ไม่พอ
ค่ะลดอีก ก็เป็น
60%
5,550 ท่านไหนสนใจนะคะ เดี๋ยววัดขนาดให้นะคะ ขึ้นราคาให้นะคะ สนใจก็โทรศัพท์จองค่ะ เอเหล็กอะไรนะ ใสจังเลย
N695 ครับ
ต้านสนิม
ครับ
ค่ะ ด้าม
ด้ามเป็นเขากวางแท้ครับ
อ๋อ
บางท่านไม่ดูไม่ออกนะครับ บางท่านนึกว่าเป็นเรซินไม่ใช่นะครับ งานของผมเขากวางทุกชิ้นของแท้หมดรับประกัน
เรียนเชิญท่านที่เป็นเจ้าของหรือ FC ท่านอื่นที่ ใช้ฟันกัดได้เลย <laughs> หลังจากที่เป็นเจ้าของไปแล้วนะคะทดสอบความแข็งของฟันกัดดู
เอาฟันกัด ทดสอบความแข็งฟันกัดเลยใช่ไหม
แล้วก็จมูกดมดมกลิ่นดูนะคะ
นี่นะครับยังไม่ได้ใช้งานนะครับ
เฮ
ยังไม่ผ่านการใช้งานนะฮะ
้ย เอาวัดขนาดด้วยนะช่างรัน
พอเสร็จปุ๊บก็เข้ากุนะครับตั้งใส่ตู้โชว์ มาวัดขนาดกัน
ใบยาวค่ะ
นะครับ
N695 ต้านสนิม
เดี๋ยวก่อน ขออนุญาต
ด้ามเขากวาง
ใส่
นะคะ
แว่นตาแป๊บ หนึ่ง
Happy Birthday ก็ชราไปอีก1 ปีใช่ไหมคะ
ก็ประมาณนั้นครับ
ค่ะ
ใบยาวอยู่ที่ 6.9 นิ้ว
ค่ะ
นะครับ 6.9 นิ้วนะครับ
ดูสิคะเงากระจกวิ่งเลยนะคะ
ใบกว้างอยู่ที่ 1.2 นิ้วนะครับ 1.2 นิ้ว สัน ตัวนี้เป็นคม hollow นะครับ hollow ทั้งบนทั้งล่างนะครับสันนี้จะเป็นสัน หลอก hollow นะครับไม่ใช่คมไม่มีคมนะครับตัวนี้จะไม่มีคมแต่ว่าจะเป็นคมหลอก จะบางมากเลยบางเท่ากับคมเลยนะครับอยู่ที่ 0.7 มิลนะครับ
โอ้โหค่ะ
ที่จริงอ่ะสันของมันจริงๆอ่ะอยู่ที่ 5.5 นะครับ 5.6 มิลนะครับ สันมีดตัวนี้จริงๆนะอยู่ที่ 5.6 มิลนะครับแต่ เปิดให้เป็นคมหลอกก็เลยเป็นกระดูกกลางอยู่ที่ 5.6 มิล
อือฮึ
กระดูกกลางนี่ฮะกระดูกกลางอยู่ที่
ค่ะ
5.6 มิล
กาด
กาดเป็นสแตนเลสครับ
เป็นอะไรคะ ค่ะ
stainless steel เลยนะครับแล้วก็ด้ามเขากวางนะครับด้ามนี่ยาวอยู่ที่ 5 นิ้วเป๊ะนะครับ
ค่ะ ฝักหนังแท้นะคะ
ฝักเป็นหนังวัวแท้
ผส ม
กับหนัง
จระเข้
จระเข้นะฮะ
คอโคได
อ่าฮะ
ค่ะ
ก็
5,550ค่ะช่างรัน คิดนานจะ
5,050เอา
ทำหน้าเอ๋อเลย
อุตส่าห์ลดตั้ง 50% แล้วนะ
ก็ลดอีกนาวันเกิด
เนื่องใน วันเกิด
ไม่เผื่อท่านลูกค้าท่าน FC ท่านอื่นทิปมาก็ไม่เป็นไร จะให้มากก็ได้
อ๋อ จะที่วันเกิดก็ได้นะครับผมไม่โกรธนะครับผมดีใจมาก
แต่เราขายอยู่ประมาณนี้แหละนะคะ เพราะว่าอยากจะให้เป็นของขวัญพิเศษสำหรับวันเกิดช่างอรัญ
ครับ
ค่ะ ผ่านไป1เล่มค่ะ
ก็มีเล่มเดียวนี่แหละ
เอาเหรอ อ้าว
งั้นเอางี้
เอางานโชว์มา
อันนี้โชว์บอกลูกค้าบอกผมจะส่งแล้ว
มา
เพราะว่า
ท่านลูกค้าที่เป็นเจ้าของรอรับนะคะ
คนท่านไหนที่ว่าสั่งไว้ตอนนี้
ข้ามปีไปแล้วค่ะเนี่ย
ข้ามปีแล้วครับ
ค่ะ
แล้วก็รอแป๊บหนึ่งครับเพราะว่าเขาเรื่องของเรื่องคือมีดอ่ะมันไม่ยากครับ
มันไม่แมทกับใบ
แต่เขามันไม่มีเขามันไม่แมทกับใบผมก็เลยต้อง
ค่ะ ก็ต้องรอต่อไป
รอได้บางทีละชิ้น2ชิ้นนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็รอส่ง
โอเค จังหวัดอะไรคะเนี่ย
อันนี้อยู่อะไรนะอุดรหรือว่า
อุบล
อุบลเนาะ
บน
อุบลนะครับ
ค่ะ
อันนี้ที่อุบลแล้วก็อีกหนึ่งเล่มนะครับ
อันนี้จังหวัดอะไรคะ
อันนี้ จังหวัดอะไรนะ
ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้ดิฉันไม่ได้รับงาน
ลืม อ๋อเหรอผมก็ลืมไปแล้วครับ
เล่มนี้ค่ะ ค่ะช่างรันรับ
ผมจะบอก
อ๋อรางรถไฟนะใช่ไหมของเมื่อวานนะใช่ไหม
ใช่ รางรถไฟ
อ๋อ
รางรถไฟนี่ครับ
เร่งเร่งเร่งนั่นเหรอท่านช่างรัน
นี่นะฮะ
มาวิธีถอดออกจากฝัก
ผมจะบอกลูกค้าลูกนี้ด้วยท่านนี้ด้วยว่า วิธีถอดออกจากฝักนะฮะอย่าดึงนะครับดึงเลยไม่ได้นะครับ
ทำไมอ่ะ
มันติดดีครับนี่นะ
อ๋อดึงไม่ออก
ดึงไม่ออก
ชักไม่ออก
ชักไม่ออก
รุ่นมหาอุดเหรอเขากำลังฮิตกันนะตอนเนี้ย
ทั้งมหาอุด นี่นะ ทำพิเศษ ก่อนออกนะครับ
ต้องเป่าคาถาก่อนช่างรันต้องมหาอุดด้วย
ต่อครับ เพียง
เรากำลังฮิตกัน
ฮะนิ้วโป้งกด
แก๊ก
ตรงนี้นะฮะ
โอ
เนี่ยได้ยินเสียงไหมฮะ
้ต้องดังแบบนี้
ได้ยินเสียงไหมครับ
เอาใหม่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 
นี่เวลาใส่ก็กดลงนิดนึง
เป่าคาถาเสกคาถา โอ
เพียง
มมหาอุดเรียบร้อยแล้วเอาเปิดคลายมหาอุด
ก ดแก๊กเดียวนะครับดึงออกเห็นไหมครับ นะฮะ แล้วเวลาใส่ก็คือใส่ไปปกติ นะครับใส่ไปปกติ โอ้เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> ใส่ไปปกตินะครับพอถึงปุ๊บแล้วก็กดหลังลงติ๊กนี่เนี่ย
แน่นเลย
แน่นเลยฮะ
อ๋อ
กดหลังลงนิดนึง
เดี๋ยวท่านเจ้าของเห็นก็จะได้ว่าเดี๋ยวใช้แบบนี้นะ
แล้วก็เอาออกนี่คือ นั่น
ต้องดังแก๊ก
นี่นะ
อุ้ยเหมาะจริงๆรุ่นมหาอุด
รุ่นนี้พิเศษ แล้วก็ทำได้เล่มเดียวครับทำเล่มต่อไปก็ไม่เหมือน
นั่น
<laughs>
<laughs> นะ
บอกเลยว่าฟลุก
กองเชียร์มีเยอะนะเนี่ยกองเชียร์เนี่ยวันนี้วันนี้วันอะไรกองเชียร์
อันนี้รอรับได้นะครับ
กองเชียร์
วันอาทิตย์สีแดง
วันนี้
วันที่สีแดงเหรอคะเด็กๆ
ก็โอเคงั้นก็เลยบอกลาเลยน้องหลิว
เดี๋ยวก่อน
บอกลาเลยไหม
ชาลัน
ฮะ
ยังไม่ได้โชว์เลยอ่ะ
เอาโชว์แล้ววะ
ชักเข้าชักออกอ่ะ
เอาเหรอ
เหล็กอะไร
อันนี้เป็นเหล็ก รางรถไฟ
ถ้าสั่งอีกได้ไหมคะเนี่ย
สั่งอีก
ไม่มี ฮะ
หายากเหลืออยู่เล่มนึงแต่ยังไม่เสร็จครับนี่ครับเหลืออยู่เล่มนึง
ไหนดูซิอ่ะ อ๋อ
ยังไม่เสร็จยังไม่ได้ทำ
ค่ะ เอาไว้นั่นแหละอ่ะ เดี๋ยวเผื่อมีท่านไหนทักเข้ามาก็ทำให้นะคะ
ครับผม
ค่ะ
เล่มนี้ ราคาปกติอยู่ที่
ราคาค่ะ 2,450
2,450 นะครับตัวนี้นะ
ค่ะ จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมส่งนะคะวันนี้
เรียบร้อยหมดแล้ว รอส่ง
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
อ้าวไปละคนบอกลา
วันนี้ไม่ทำอะไรแล้วเด็กๆอ่ะ
วันนี้ไม่ทำงานวันนี้มีเพื่อนมาเที่ยวหาก็เลย
มีเพื่อนมา ไม่สนใจอะไรละ
ขอเล่น
มาก่อนจะจากกันวันนี้ค่ะช่างรัน
ครับยังไงก็รับผิดชอบไปเองแล้วกันสวัสดีครับ ใช่ไหม
<laughs> อย่าลืมกดติดตามนะคะ
อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ
และกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ
แล้วก็พอดีว่าถ้าเป็น
จะได้ไม่พลาดนาทีทอง
นาทีทองมันอย่างวันนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
50% แล้วนะ
ก็ลดอีกอะค่ะ
ลดอีกอ่ะ
โอเคก่อนจากกันค่ะ
โอเคครับ 5,550
Happy Birthday อีกทีนะคะช่างรันคะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ